สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่วงเวลาเติมพลังใจ ในแค่ฟังก็อุ่นใจกับผมหมูปิ้งครับ หนุ่มนักคิดนักสร้างสรรค์ที่พร้อมจะพาคุณไปสำรวจทุกซอกทุกมุมของใจ
และน้ำตาลค่ะ สาวนักฟังนักแชร์ ที่พร้อมเป็นเพื่อนคู่คิดให้ทุกคนได้อิ่มเอมกับความรู้สึกดีๆ วันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องที่สำคัญมากๆสำหรับคนในยุคนี้ นั่นก็คือการหาแรงบันดาลใจในวันที่รู้สึกว่าหมดไฟ
โอ้โห น้ำตาลครับ ผมว่าหัวข้อนี้โดนใจใครหลายคนเลยนะ บางทีเราก็รู้สึกว่าชีวิตมันจืดชืด ไม่รู้จะทำอะไรต่อดี รู้สึกหมดพลังที่จะเดินหน้า
ใช่ค่ะหมูปิ้ง อาการหมดไฟหรือหมดแรงบันดาลใจเนี่ยเกิดขึ้นได้กับทุกคนเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน เรื่องเรียนหรือแม้แต่เรื่องความรัก แล้ววันนี้เรามีเคล็ดลับดีๆ ที่จะช่วยจุดประกายให้ทุกคนได้อีกครั้ง
น่าสนใจมากครับ มาเริ่มกันเลยครับ เคล็ดลับแรกคืออะไรครับ
เคล็ดลับแรกนะคะ คือการออกไปจากที่เดิมค่ะบางทีการที่เราอยู่ที่เดิมซ้ำๆเดิมๆทุกวัน อาจจะทำให้เรารู้สึกเบื่อหน่าย ลองเปลี่ยนบรรยากาศดูบ้าง เช่น ไปทำงานที่คาเฟ่ ไปอ่านหนังสือที่สวนสาธารณะ หรือไปเดินเล่นในที่ที่เราไม่เคยไปก็ได้
การได้เปลี่ยนสถานที่ก็เหมือนกับการได้เปลี่ยนมุมมองนะครับ พอได้เห็นสิ่งใหม่ๆ เราก็อาจจะได้ไอเดียใหม่ๆกลับมาด้วยนะครับ
ถูกต้องเลยค่ะ และเคล็ดลับที่ 2 คือการทำสิ่งที่แตกต่างจากเดิมดูบ้าง ลองเรียนรู้ทักษะใหม่ๆ ที่เราไม่เคยสนใจมาก่อน เช่น เล่นดนตรี วาดรูป ทำอาหาร หรือปลูกต้นไม้ก็ได้ค่ะ การได้ลองทำอะไรใหม่ๆเนี่ยจะช่วยให้สมองเราได้ทำงานในรูปแบบใหม่ และอาจจะค้นพบความชอบใหม่ๆในตัวเองก็ได้นะ
ผมเห็นด้วยเลยครับ การได้ลองอะไรใหม่ๆ เหมือนกับการที่เราได้เปิดประตูบ้านใหม่ให้กับชีวิตนะครับ แล้วมีเคล็ดลับอื่นอีกไหมครับ
เคล็ดลับที่ 3 คือการพูดคุยกับคนที่คิดต่างค่ะ ลองหาโอกาสพูดคุยกับคนที่มีความสนใจหรือประสบการณ์ที่แตกต่างจากเราดูบ้าง เพราะบางทีการได้ฟังเรื่องราวของคนอื่นเนี่ยก็อาจจะทำให้เราได้มุมมองใหม่ๆ ที่เราไม่เคยนึกถึงมาก่อนก็ได้
เหมือนกับการได้เรียนรู้โลกกว้างขึ้นจากมุมมองของคนอื่นแหละครับ แล้วเคล็ดลับสุดท้ายล่ะครับ
เคล็ดลับสุดท้ายคือการให้เวลาตัวเองได้พักค่ะ บางครั้งการที่เราหมดไฟ เพราะเราทำงานหนักเกินไปจนร่างกายและจิตใจเราอ่อนล้า ลองให้เวลาตัวเองด้วยการพักผ่อนอย่างเต็มที่ ไม่ต้องคิดเรื่องงาน ไม่ต้องทำอะไรเลย แค่ได้อยู่กับตัวเองก็พอแล้ว
การพักผ่อนเนี่ยแหละครับคือสิ่งที่สำคัญที่สุด เพราะการเติมพลังงานให้กับตัวเอง ก็เหมือนกับการสร้างแรงบันดาลใจให้กับตัวเองนะครับ
ใช่แล้วค่ะหมูปิ้ง ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนที่กำลังตามหาแรงบันดาลใจอยู่นะคะ และขอให้คุณได้เจอประกายไฟที่พร้อมจะสอบนำทางให้คุณอีกครั้ง
สำหรับวันนี้แค่ฟังก็อุ่นใจต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ
แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ